โรคภัยไข้เจ็บที่เราเป็นอยู่นะคะอาการของเราเนี่ยเป็นยังไงบ้างคะในทางเศรษฐกิจ
จริงๆต้องบอกว่าวันนี้อาการที่สำคัญที่สุดก็คือ เราไม่มีเครื่องจักรทางเศรษฐกิจอื่นที่จะผลักดันเศรษฐกิจขึ้นไปได้ต่ออัตราการเพิ่มที่มันจะไปผลักดันทำให้เกิดการจ้างงานใหม่ทำให้เกิดอุตสาหกรรมทำให้เกิดกิจกรรมทางเศรษฐกิจใหม่เนี่ย2 ปีที่ผ่านมาเนี่ยรวมกันแล้วเนี่ยนะครับ ไม่โตเลยใช่ไหมครับลดลงนิดหน่อยด้วยซ้ำ ซึ่งแปลว่าอะไรแปลว่าปีนี้นะครับครึ่งหลังเนี่ยผมคิดว่าเรากำลังเจอปัญหาใหญ่พอสมควรเราได้ยินข่าวเรื่องนักท่องเที่ยวจีนเริ่มไม่มามีความเป็นไปได้นะครับว่าปีนี้จำนวนนักท่องเที่ยวทั้งปีเนี่ยอาจจะไม่ถึงปีที่แล้ว แปลว่าเครื่องจักรที่โหบินพามาแรงๆเนี่ย วันนี้กำลังหมดแรงและอาจจะกำลังใส่เกียร์ถอยหลังนะฮะ การเราคืออาการนี้เลยครับอาการที่เริ่มสูญเสียความสามารถในการแข่งขันอาการที่เรานึกไม่ออกว่าอะไรจะเป็น engine of growth ของเราไปในอนาคตเราอาจจะพูดได้ว่าโอ๊ยเรามีโอกาสตรงนั้นตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้แต่ถ้าเราดูภาพรวมแล้วเนี่ยสิ่งที่เราเห็นคือประเทศไทยโตช้าลงช้าลงงั้นโดยภาพรวมเนี่ยเราจำเป็นต้องหา engine ใหม่ๆที่มีแรงส่งดีๆนะไม่งั้นเศรษฐกิจไทยจะเหนื่อยมาก
อะไรที่จะเป็น engine of growth ของเราที่เราจะไป หวังว่าจะเป็นตัวสร้างการเติบโตในอนาคตปัจจุบันเรามีหรือยังหรือว่าเราต้องสร้างขึ้นมาใหม่จากศูนย์แล้วต่อยอดอะไรจากสิ่งที่เรามีได้ไหม คือก่อนที่จะไปถึงจุดที่เป็น แนวทางในการที่จะเป็นทางออกของการแก้ไขปัญหานะคะเราอาจจะต้องดูสถานะปัจจุบันของสภาวะเศรษฐกิจของบ้านเรานะคะที่ทาง KP ก็ดูเหมือนมีการตั้งประเด็นว่า ขณะนี้เนี่ยสถานการณ์ที่เกิดความอ่อนแอทางด้านเศรษฐกิจมันไม่ได้มาจากเพียงแค่ช็อกเรื่องของสงครามการค้า
ครับ
เรื่องของช็อกใหม่ที่เข้ามาจากนโยบายของอเมริกาเท่านั้นแต่ว่าเราเนี่ยเหมือนคนที่ป่วยมาก่อนเรามีความอ่อนแออยู่แล้วภายในนะคะสิ่งที่เป็นความอ่อนแอภายในโรคภัยไข้เจ็บที่เราเป็นอยู่นะคะอาการของเราเนี่ยเป็นยังไงบ้างคะในทางเศรษฐกิจ
ครับจริงๆต้องบอกว่าวันนี้อาการที่สำคัญที่สุดก็คือ เราไม่มีเครื่องจักรทางเศรษฐกิจอื่นที่จะผลักดันเศรษฐกิจขึ้นไปได้ต่อนะฮะวันนี้ต้องบอกว่า เราพึ่งพาการท่องเที่ยวต่างประเทศค่อนข้างเยอะนะครับส่วนหนึ่งก็คือช่วงโควิดใช่ไหมครับท่องเที่ยวหายหมดเลย แต่เชื่อไหมฮะ2 ปีที่ผ่านมาเนี่ยถ้านะครับเราไปดู contribution คือตัวที่เป็นส่งให้กับ GDP growth ขึ้นมาเนี่ยการท่องเที่ยวต่างประเทศเนี่ยนะครับ contribute เกิน 100% นะครับ แต่ว่า sector อื่นๆถ้าไม่เอาท่องเที่ยวออกเนี่ย
ค่ะ
นะครับวันนี้แทบไม่โตเลย นะครับแล้วถามว่าอ้าวทำไม sector อื่นทำไมไม่โตนะครับผมคิดว่ามันมีอยู่2ประเด็นใหญ่ๆ1ก็คือ เรากำลังอยู่ในภาวะที่เราสร้างบุญใหม่ไม่ทัน ในขณะที่บุญเก่ากำลังหายไปเรื่อยๆนะครับถามว่าบุญเก่าคืออะไร บุญเก่าก็คือเครื่องจักรที่ผลักดันให้เศรษฐกิจไทยมาถึงทุกวันนี้ได้นะครับส่วนหนึ่งก็คือภาคเกษตรส่วนหนึ่งก็คือภาคอุตสาหกรรมใช่ไหมครับถ้าเราไปดูเนี่ยวันนี้ เราเห็นตัวเลขนะครับว่า ภาคอุตสาหกรรมเนี่ยในหลายอุตสาหกรรมกำลังสูญเสียความสามารถในการแข่งขันไป นะครับถ้าไปดูเนี่ย อุตสาหกรรมที่ใหญ่ของเราหนึ่งก็คือรถยนต์และ ชิ้นส่วนนะครับนี่ประมาณสัก 12-13% ของมูลค่าการผลิตภาคอุตสาหกรรมของไทย นะครับอันนี้ไม่ต้องพูดถึงว่ารถยนต์มันเกิดอะไรขึ้นถูกไหมฮะเราเห็นเลยว่ายอดหนึ่งยอดขายรถยนต์ก็ลดลง2เราเห็นแบตเตอรี่ EV เนี่ยหรือรถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยเข้ามาทดแทนมากขึ้นนะครับอุตสาหกรรมที่จ้างคน 700,000 800,000 คนเนี่ย นะครับกำลังสูญเสียความสามารถในการแข่งขันไปนะครับไม่ได้หายไปนะครับแต่ว่า เริ่มสูญเสียความสามารถในการแข่งขัน นะครับ อันที่2เนี่ยก็คืออิเล็กทรอนิกส์นะครับเราก็เห็นเหมือนกันว่าช่วงที่ผ่านมาเนี่ยเราก็ลองเจอปัญหาหลายอย่างนะครับยกตัวอย่างเช่นสมัยก่อนเราผลิตฮาร์ดดิสก์ส่งขายทั่วโลกนะครับวันนี้ฮาร์ดดิสก์คนก็ใช้น้อยลงไปอยู่ใน cloud storage ซะส่วนใหญ่แต่ personal device ไม่มีใครใช้ฮาร์ดดิสก์แล้วนะครับงั้นความต้องการใช้เนี่ยมันก็ไม่ได้เพิ่มขึ้นในอัตราเดิมแต่ว่าเราพึ่งพาอุตสาหกรรมนี้เยอะมาก
ค่ะ
อันที่3คือปิโตรเคมนะครับซึ่งก็เจอการแข่งขันจากจีนการแข่งขันจากอะไรต่างๆเนี่ยเยอะมากนะครับซึ่งในหลายอุตสาหกรรมเนี่ย อัตราการเพิ่มที่มันจะไปผลักดันทำให้เกิดการจ้างงานใหม่ทำให้เกิดอุตสาหกรรมทำให้เกิดกิจกรรมทางเศรษฐกิจใหม่เนี่ย2 ปีที่ผ่านมาเนี่ยรวมกันแล้วเนี่ยนะครับ ไม่โตเลยใช่ไหมฮะลดลงนิดหน่อยด้วยซ้ำซึ่งแปลว่าอะไรแปลว่าปีนี้นะครับครึ่งหลังเนี่ยผมคิดว่าเรากำลังเจอปัญหาใหญ่พอสมควรเราได้ยินข่าวเรื่องนักท่องเที่ยวจีนเริ่มไม่มานะครับมีความเป็นไปได้นะครับว่าปีนี้จำนวนนักท่องเที่ยวทั้งปีเนี่ยอาจจะไม่ถึงปีที่แล้ว แปลว่าเครื่องจักรที่โหบินพามาแรงๆเนี่ย วันนี้กำลังหมดแรงและอาจจะกำลังใส่เกียร์ถอยหลังนะฮะ ในขณะที่อุตสาหกรรมอื่นๆก็ยังเจอปัญหาเรื่องของ trade war ประเด็นต่างๆในการผลิตอะไรต่างๆเนี่ยกำลังจะเจอปัญหา
ค่ะ
นะครับงั้นปัญหา underlying ก็คือว่าอุตสาหกรรมซึ่งเป็นบุญเก่าของเราอย่างรถยนต์อย่างปิโตรเคมอย่างอิเล็กทรอนิกส์แล้วก็อื่นๆเนี่ย
ค่ะ
ค่อยๆสูญเสียความสามารถในการแข่งขันไปคือสู้เขาไม่ได้ นะครับซึ่งก็เข้าใจได้มันสู้เขาไม่ได้เช่นวันนี้จีนโอ้ทะเลาะกับอเมริกาแต่เขาขยาย capacity ไว้เยอะมากพอเขาทะเลาะกันเขาขายไม่ได้เขามา dump ใส่เราถูกไหมฮะหรือว่าเราจะมาเจอปัญหาเรื่องของการเปลี่ยนแปลงเรื่องของเทคโนโลยีไม่ว่าจะเป็น hard disk ไม่ว่าจะเป็น solid state นะครับหรือว่าแม้กระทั่งปัญหาเรื่องของรถยนต์เองก็เป็นเรื่องของการเปลี่ยนแปลงเทคโนโลยีคือมันมีปัญหา108ที่มันกำลังเกิดขึ้น
และเครื่องยนต์กำลังดับพร้อมๆกัน
เครื่องยนต์กำลังดับพร้อมๆกันแล้วเราดันไม่สามารถสร้างบุญใหม่ ทดแทนบุญเก่าที่เราสะสมมาในรอบสัก
ค่ะ
30-40 ปีที่ผ่านมา ในภาวะที่บุญเก่าเนี่ยค่อยๆแย่ลงแย่ลงแย่ลงแต่บุญใหม่มันมาไม่ทัน นะครับอันนี้เป็นปัญหาใหญ่มากเพราะอะไรเพราะว่าถ้าเราดูการพัฒนาของเราเนี่ยนะครับต้องบอกเลยว่าเราแทบจะไม่ได้มีอะไรที่เป็นของเราเองใช่ไหมเราเป็นต้องบอกว่าประเทศเราเป็นประเทศรับจ้างผลิตอย่างแท้จริง นะครับ
ค่ะ
ของที่เราส่งออกของที่เราผลิตเยอะๆเนี่ยเป็นแบรนด์คนอื่นหมดเลยนะครับเราไม่ได้มีการลงทุนเราไม่ได้มีอะไรพวกนี้ซึ่งก็อาจจะย้อนกลับไปว่ามันอาจจะเป็นประเด็นเรื่อง สถาบันหรือไม่ใช่ไหมฮะอะไรก็แล้วแต่แต่สาเหตุคืออะไรไม่รู้แต่ว่านี่คือ ปัญหาใหญ่ของเราแม้ทั้งภาคเกษตรนะครับที่บอกว่า contribute มาแค่ 8% ของ GDP แต่จ้างงานไป 30% ของแรงงาน แปลว่าอันเนี้ยเป็น กลุ่มที่นะครับอาจจะบอกว่ามี productivity ต่ำที่สุดเลยคือใช้แรงงานเยอะแต่มีผลผลิตออกมาน้อย วันนี้หลายๆภาคเกษตรเนี่ยหลายๆภาคเราก็เริ่มแข่งคนอื่นไม่ได้แล้ว วันนี้ถ้าเราไปดูผลผลิตต่อไร่ของข้าว เราก็สู้เวียดนามไม่ได้ใช่ไหมฮะเราเรื่องของทุเรียนบอกโหเราขายทุเรียนได้เยอะ
ค่ะ
เราก็จะเริ่มได้ยินข่าวว่าประเทศนั้นเริ่มผลิตทุเรียนประเทศนั้นอะไรเงี้ย
ค่ะ
มันมีการแข่งขันเกิดขึ้นทั่วโลกนะครับวันนี้เราไม่สามารถที่จะอยู่คนเดียวได้เพราะฉะนั้นเครื่องจักรทางเศรษฐกิจเราเนี่ยกำลังอ่อนแรงลงในหลายๆมิติ นะครับเพราะฉะนั้นอันนี้คืออาการ underlying เลยนะครับถ้าเราไปดูโมเดลการพัฒนาทางเศรษฐกิจเนี่ยมันชัดมากว่า ในขณะที่ประเทศรวยขึ้นเนี่ยนะครับคนจะออกจากภาคเกษตรสมัยก่อนนี่เราน่าจะเกษตรสัก 80% แต่พอเราเริ่มพัฒนาเนี่ยมันก็ลดลงมาเรื่อยๆตอนนี้เหลือ 30% แล้วก็แรงงานจะเข้าไปสู่ภาคอุตสาหกรรมเยอะขึ้นนะครับแล้วพอถึงจุดหนึ่งเนี่ย แรงงานก็จะเริ่มออกจากภาคอุตสาหกรรมนะอย่างนี้สิ่งที่เกิดขึ้นกับสหรัฐเกิดขึ้นกับสิงคโปร์และไปเข้าสู่ภาคบริการอันนี้ก็จะเป็นเรื่องปกติที่เราจะมีการพัฒนาภาคบริการที่ใหญ่ขึ้น ในต่างประเทศเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นการพัฒนาภาคบริการที่มี value added สูง ใช่ไหมฮะเช่นเทคโนโลยีเช่นภาคการเงินนะครับภาค การแพทย์อะไรต่างๆที่เป็นภาคบริการที่ประเทศนั้นเก่งซึ่งเราก็เก่งนะครับแต่กลายเป็นว่าภาคบริการส่วนใหญ่ที่เรากำลังเกิดขึ้นเนี่ยมันกลายเป็นภาคบริการที่อาจจะมีมูลค่าเพิ่มทางเศรษฐกิจไม่เยอะมากเช่นภาคการท่องเที่ยวใช่ไหมคนทำงานใน โรงแรมอะไรต่างๆเนี่ยมันก็จะต่างกันฉะนั้นอันนี้กลายเป็นโจทย์เราสำคัญเลยนะครับว่าในภาวะที่เรากำลังเจอแรงกดดันที่สำคัญที่สุดเลยก็คือโครงสร้างประชากรจำนวนประชากรมาทำงานกำลังลดลงเนี่ย
ค่ะ
เราขาดไม่ได้เลยครับเราต้องลงทุนเพิ่มและต้องเพิ่ม productivity ให้มากขึ้น คือทุกคนที่ทำอะไรอยู่เนี่ยต้อง make sure ว่าเราสามารถผลิตของเพิ่มขึ้นได้ตลอดทุกปีเราใช้ต้นทุนที่ถูกลงในการผลิตของเท่าเดิมหรือว่าใช้ต้นทุนเท่าเดิมผลิตของให้ได้เยอะขึ้นเอาเทคโนโลยีเข้ามาใช้มากขึ้นนะครับไม่งั้นเนี่ยเราเจอปัญหาเลยก็คือ
ค่ะ
ศักยภาพทางเศรษฐกิจที่เมื่อกี้เราพูดถึงกันเนี่ย
ค่ะ
มันจะค่อยๆถอยลงถอยลงถอยลงแล้วมันพร้อมกันก็คือรายได้ของคนก็จะโตช้าลงช้าลงนะครับซึ่งอันนี้เมื่อกี้ที่บอกว่ามันมีปัญหาตามมาเต็มไปหมดรวมถึงปัญหาหนี้ปัญหา เรื่องของความเหลื่อมล้ำเรื่องของโอกาสอะไรต่างๆมันจะตามมาเต็มไปหมดเลยนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ อาการเราคืออาการนี้เลยครับอาการที่เริ่มสูญเสียความสามารถในการแข่งขันอาการที่เรานึกไม่ออกว่าอะไรจะเป็น engine of growth ของเราไปในอนาคตเราอาจจะพูดได้ว่าโอ๊ยเรามีโอกาสตรงนั้นตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้แต่ถ้าเราดูภาพรวมแล้วเนี่ยสิ่งที่เราเห็นคือประเทศไทยโตช้าลงช้าลงงั้นโดยภาพรวมเนี่ยเราจำเป็นต้องหา engine ใหม่ๆที่มีแรงส่งดีๆนะไม่งั้นเศรษฐกิจไทยจะเหนื่อยมาก
แต่ engine เหล่านี้ที่เราพูดถึงกันนะคะดร.มันดับแบบถาวรสตาร์ทไม่ติดอีกแล้วนะคะหรือว่ามันชั่วคราวแล้วเรายังสามารถที่จะ ชาร์จมันขึ้นมาได้ใหม่อย่างเช่นท่องเที่ยวแบบนี้เนี่ยที่มันเกิดปัญหาขึ้นความ กลัวความไม่ปลอดภัยปัญหาที่เราเห็นข้อมูลข่าวสารนะคะมันเป็นเรื่องชั่วคราวหรือเปล่าเรายังหวังได้ไหมว่าถ้าเราแก้ปัญหาส่วนนี้คนมั่นใจเดี๋ยวเขาก็กลับมาเที่ยว
ครับ คือผมเชื่อว่าบางส่วนเป็นโครงสร้างบางส่วนเป็นชั่วคราว
ค่ะ
นะอย่างเช่นคนกังวลเรื่องแผ่นดินไหวเนี่ยชั่วคราวแน่ๆอาจจะหายไปสักเดือนนึงเดี๋ยวก็กลับมา
ค่ะ
ความกังวลเรื่องความปลอดภัยอาจต้องใช้เวลาสักระยะหนึ่งในการทำความเข้าใจแต่เราก็ต้องทำความเข้าใจ
ค่ะ
ถูกไหมครับเพราะถ้าเราไม่ทำอะไรเลยเราปล่อยคิดซะว่ามันไม่ใช่ปัญหาเราหรือว่าเอ๊ะเขามาโดนหลอกเองไม่เกี่ยวอะไรกับเราอะไรเงี้ย
ค่ะ
แต่ความรู้สึกเขาไม่ใช่เนี่ยมันก็จะไม่หายไปสักทีเดียวถูกไหมฮะบางส่วนถ้าบอกว่าเรื่อง มันเมืองไทยมาแล้วแพงขึ้นราคาแพงเพราะค่าเงินแข็งนะครับหรือว่าคนมาเยอะแล้วแล้วไม่รู้จะมาเที่ยวอะไรอีกตั้งหลายรอบอะไรเงี้ยอันนี้จะเป็นเรื่องโครงสร้างแล้ว
ค่ะ
นะครับแต่ปัญหามันก็คือว่าจำนวนการท่องเที่ยวเนี่ยครับโดยปกติแล้วเนี่ยมันไม่ได้ขึ้นเร็วมากหรอกถูกไหมฮะเราเนี่ยมี tourism boom คือการบูมทางธุรกิจท่องเที่ยวในช่วงปีสัก 2014-2015 ช่วงที่คนจีนเริ่มมาใหม่ๆมาแล้วทำให้การท่องเที่ยวเนี่ยอัพขึ้นอย่างรวดเร็วนะครับแล้วเราก็เห็นว่าพอมันไปแตะใกล้ๆ30กว่า40ล้านที่ไรเนี่ยมันจะเริ่มนิ่งๆแล้ว
ค่ะ
นะครับเพราะว่ามันจะเริ่มโตตามอุตสาหกรรมท่องเที่ยวของโลกแล้วคือมันไม่ใช่ว่าโอ้เมืองไทยไม่มีใครเคยมาแล้วอยู่ดีคนมาเยอะใช่ไหมครับนี่คนมาก็จะเริ่มมาแบบปกติแล้วอย่างเช่นวันนี้ถ้าเราไปดูจำนวนนักท่องเที่ยวแต่ละประเทศนะครับยกเว้นจีนเนี่ยกลับไปเท่ากับ pre covid แล้วนะครับแล้วก็ค่อยๆโตอย่างช้าๆนะครับงั้นมันถามว่าเป็น engine of growth ได้ไหมก็ได้แต่ว่ามันไม่ใช่ engine ที่เราเห็นในช่วง2ปีที่ผ่านมา
อืม
เพราะ2ปีที่ผ่านมามันโตจาก11ล้านเป็น 28ล้านจาก28ล้านเป็น35ล้านจาก35มันไม่มีทาง
ค่ะ
double แล้วฮะมันก็จะโตปีนึง 5% 7% มันก็จะค่อยๆค่อยๆโตไปเรื่อยๆเพราะฉะนั้น ความหวังที่จะ เป็นที่พึ่งของทั้งเศรษฐกิจเนี่ย
ค่ะ
มันเป็นไปไม่ได้ งั้น engine อื่นต้องมาด้วยใช่ไหมครับอย่างอุตสาหกรรมถามว่าอุตสาหกรรมหายไปเลยไหมก็คงไม่หายแต่มันมีหลายอุตสาหกรรมที่จะค่อยๆ decline คือมันมีความสำคัญน้อยช้าลง แล้วก็อย่างรถยนต์เมื่อกี้ครับสมัยก่อนเราขายรถยนต์ในประเทศเนี่ย800,000 คันส่งออก1.2 ล้าน ทุกวันนี้ยอดขายในประเทศเหลือ 500,000 ถามว่ากำลังการผลิตมันจะเพิ่มขึ้นทุกปีเหมือนที่เราเคยเห็นในอดีตได้ไหมเป็นไปไม่ได้ถูกไหมครับเพราะฉะนั้นหลายอุตสาหกรรมเนี่ยมันก็คงค่อยๆ
ค่ะ
decline ลง แต่ความสำคัญมากกว่าคือเราหาอะไรของใหม่มาเติมที่จะผลักดันให้เราสร้าง value added ในประเทศเพิ่มขึ้นได้หรือไม่ใช่ไหมครับบอกว่าเราไปทำบริการสิในเมืองไทย มี medical tourism มีอะไรซึ่งก็จริงนะครับแต่ว่ามันต้องการหลายๆอย่าง
ค่ะ
เพื่อที่จะดันทำให้เครื่องยนต์เนี่ยมันสามารถดันทั้งระบบเศรษฐกิจขึ้นมาได้แล้วก็ต้องมี การ diversify ด้วยใช่ไหมไม่งั้นเดี๋ยวเกิดมีอะไรชนขึ้นมาดับไปอีกซวยอีกเนี่ยนะงั้นวันนี้ผมคิดว่ามันไม่อยู่มันไม่ ต้องบอกว่ามันไม่เกี่ยวอะไรกับรัฐเท่าไหร่หรอกฮะมันเกี่ยวกับเอกชนนี่แหละ นะครับว่าเราจะหาโอกาสในแง่ของการลงทุนโอกาสในการสร้างอุตสาหกรรมใหม่ๆได้อย่างไรบ้างถูกไหมฮะงั้น อันนี้ผมว่ามันก็เป็นโจทย์ที่ค่อนข้างสำคัญว่าอะไรจะเป็น engine of growth ของเมืองไทยไปในอนาคต นะครับ
แล้วคือเท่าที่มีการศึกษานะคะพอมองเห็นไหมคะดร.คะอะไรที่จะเป็น engine of growth ของเราที่เราจะไป หวังว่าจะเป็นตัวสร้างการเติบโตในอนาคตปัจจุบันเรามีหรือยังหรือว่าเราต้องสร้างขึ้นมาใหม่จากศูนย์แล้วต่อยอดอะไรจากสิ่งที่เรามีได้ไหม
โอ้จริงๆเราข้อดีของประเทศไทยเลยนะครับคือเรามี engine ที่หลากหลายมาก
ค่ะ
นะครับเรามีทั้งส่งออกมีทั้งการท่องเที่ยวมีทั้ง ภายในประเทศเรามีเกษตรเรามีอะไรคือเรามีหลากหลายฮะนั้นเราต้อง
ค่ะ
build on ในสิ่งที่เรามีอยู่แล้วนะวันนี้หลายๆคนก็บอกว่าหนึ่งก็คือภาคเกษตรเพราะเราเป็นผู้ส่งออกสุทธิของอาหารซึ่งอันเนี้ยหลายๆประเทศเนี่ยอยากจะเป็นอย่างจีนเนี่ยผมคิดว่าประชากรเขาเยอะมากแต่เขา ก็ยังเป็นผู้นำเข้าอาหารสุทธิอยู่ใช่ไหมครับอย่าง ถั่วเหลืองอะไรต่างๆเขานำเข้าจากสหรัฐจากบราซิลอะไรต่างๆเนี่ยแต่เมืองไทยเนี่ยโดยรวมแล้วเนี่ยเราเป็นผู้ส่งออกอาหารสุทธิถูกไหมครับเพราะฉะนั้นถ้าเราสามารถที่จะต่อยอดตรงนั้นได้เช่นเอามาเป็น food processing center ไหมใช่ไหมครับอาจจะต้องนำเข้าอาหารจากที่อื่นมาแต่ว่าใช้ base ของเราที่เราเป็น base ที่เป็นเกษตรกร base ที่เป็นอาหารอยู่แล้วมี resource ที่เกี่ยวข้องกับอาหารการทำอาหารอยู่แล้วเนี่ยนะครับอันนั้นก็อาจจะเป็นอันนึงแต่ว่ามันต้องเพิ่มมูลค่าเพิ่มให้ได้ใช่ไหมฮะเราไม่สามารถที่จะปลูกข้าวแล้วขายข้าวเป็นตันๆได้แล้วใช่ไหมฮะมันอาจจะต้องเอามา
ค่ะ
process หรือเอามาทำอะไรที่มันสร้างมูลค่าเพิ่มให้ได้นะครับภาคบริการก็จะต้องเป็น จุดอีกอันหนึ่งของเราแต่ว่าเราทำยังไงให้มันเกิดบริการที่มันมี value added เยอะจริงๆนะครับเราไม่สามารถที่จะ ใช้คน เปลี่ยนที่นอนเปลี่ยนหมอนในโรงแรมซึ่งมันสร้างมูลค่าเพิ่มได้น้อยมากใช่ไหมครับเราควรจะต้องหาบริการที่มันไฮเทคมากขึ้นถ้าคนเราไม่พอเราต้องนั่งคิดถึงการดึงแรงงานที่มีทักษะจากต่างประเทศเข้ามาหรือไม่ใช่ไหมครับในอุตสาหกรรมต่างๆในบริการต่างๆเนี่ยผมคิดว่านั่นเป็นประเด็นสำคัญแล้วก็หลีกเลี่ยงไม่ได้เลยผมคิดว่าเรายังมีความจำเป็นต้องดึงดูดการลงทุนจากต่างประเทศอยู่เพราะว่า
ค่ะ
ถ้าให้ดูคนไทยลงทุนกันเองในประเทศเนี่ย ผมว่ายากมากเพราะว่าหนึ่งคือทรัพยากรจำกัดความสามารถในการก็ไม่มีเทคโนโลยีเราก็ไม่มีใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นลองนึกภาพนะครับถ้าวันนี้เรามีอุตสาหกรรมใหญ่ๆที่มันสามารถที่จะมี supply chain ในประเทศยาวๆได้นะครับมาตั้งเหมือนรถยนต์เนี่ย
ค่ะ
นะครับ เอามาตั้งในเมืองไทยแล้วสามารถสร้างแรงงานได้เยอะๆเพิ่ม productivity เพิ่มค่าจ้างแรงงานให้คนไทยได้เพิ่มขึ้นเรื่อยๆนี่ growth ก็มานะครับแต่เพียงแต่ว่าวันนี้การลงทุนเหล่านั้นมันไม่มาเมืองไทย มันไปโผล่ มาเลเซียโผล่สิงคโปร์โผล่อะไรเงี้ยใช่ไหมครับงั้นผมว่าอันนี้ก็ยังเป็นประเด็นที่สำคัญว่าเราต้องมองหา
ค่ะ
engine of growth ใหม่ของเราอยู่ตลอดเวลาแต่โจทย์คือว่าทำไมเขาไม่มาเมืองไทย ใช่ไหมอย่างเซมิคอนดักเตอร์เนี่ยนะครับคนพูดเยอะกันมากเลยว่านี่คือ landscape ใหม่นี่คือสมรภูมิใหม่ของโลก
ค่ะ
แต่ทำไมไทยเนี่ยแทบจะไม่ได้อยู่อะไรในสมรภูมิใดๆเลยใช่ไหมทำไมอยู่ไต้หวันทำไมอยู่จีนทำไมอยู่มาเลเซียทำไมอยู่สิงคโปร์ทำไมอยู่เวียดนาม ทำไมเมืองไทยไม่ได้เป็นผู้เล่นในนั้นเลยว่าอะไรเงี้ยโจทย์เหล่านี้ผมคิดว่าเราต้องยอมรับจริงๆให้ชัดว่ามันเกิดจากอะไรเช่น แรงงานเราไม่พอหรือไม่ใช่ไหมครับกฎระเบียบเรามีเยอะเกินไปหรือไม่คอร์รัปชันมากเกินไปไหมนะครับหรือแรงจูงใจไม่พออะไรต่างๆเนี่ยผมคิดว่าไอ้ตรงนี้ก็ยังเป็นประเด็นที่ค่อนข้างสำคัญเพราะไม่งั้นเนี่ย
ค่ะ
พอเราไม่ดึงการลงทุนใหม่ๆเข้ามาเนี่ยซอสที่มันอยู่ในประเทศอย่างเดียวเนี่ยมันมีไม่เพียงพอจริงๆที่จะไปสร้างบุญใหม่ที่ไปทดแทนกับบุญเก่าที่มันค่อยๆหายไป
อืม